เฮ้ยทำไมช่วงที่ผ่านมาเราไม่สวยนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมซ่าวันนี้เราพามาทำสวย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงที่ผ่านมาเราไม่สวยนะ คือมันมีแต่คนทักว่ามันดูสวยไม่เท่าเดิม เออ แต่งหน้าแล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้น เราก็เลยไปนั่งคิดมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะ จนได้ผลสรุปว่า อ๋อ fat หมดทุกคน คือเราก็เลยตั้งใจจะมาเติม fat ที่เดิมนะคะ ก็คือ ไอ-HAUS CLINIC กับคุณหมอยานะ เพราะเป็น clinic เดียวเลยที่ตอนนี้คือเมย์ไว้ใจมากที่สุด เพราะว่าคุณหมอทำเองทุกขั้นตอนจริง ๆนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าต้องมาที่นี่ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันไม่เคยขาดแล้วมันสวยตลอดทุกคน แต่พอเราขาด fat ไปแบบพักใหญ่ๆแล้วบวกกับเมย์อ้วนขึ้น เท่านั้นแหละทุกคนทักเลยว่าเฮ้ยดูไม่สวยเท่าเดิม วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสวยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาทำหน้าเหมือนเดิมด้วยนะคะ วันนี้มาทำสวยด้วยกันค่ะ
ห่างหายไปสักพักวัน
สู้นะคะเข็มแห่งความงามลูกเราอย่าไปกลัวนะคะ
นั่นแหละค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงของคุณหมอนะคะทุกคนจริงๆเมย์อ่ะก็คือมีการเข้าไปห้อง
ได้ค่ะ
consult กับคุณหมอก่อนนะคะเพื่อจะเช็คว่าวันนี้เราควรจะต้องทำหัตถการอะไรบ้างผิวมีปัญหาอะไรบ้างซึ่ง scope วันนี้ของเราอ่ะก็จะมีการทำเป็น iCell บวกมาเด้นะคะแล้วก็มีฉีดโบท็อกด้วยเพราะว่ากรามเริ่มกลับมาแล้วคุณหมอก็เลยแนะนำว่าควรจะต้องฉีดโบท็อกควบคู่ไปกับการฉีด meso fat นั่นเองวันนี้เมย์ก็เลยจัดทั้งตัว iCell นะคะมาเด้แล้วก็โบท็อกรวมถึงฉีด fat ไปด้วยเลยค่ะทุกคน
สิ่งที่จุดนี้แต่ว่าหลับได้นะคะ
ในส่วนของเพื่อนเมย์วันนี้นะคะทำแค่การฉีดสิวค่ะทุกคนแล้วก็มีฉีดมาได้ iCell เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะจะได้กระตุ้นผิวได้แบบตรงจุดผิวจะได้สวยนั่นเองทุกคนแล้วก็มีมาสก์หน้าด้วยนะคะทั้งสองคนเลยแต่ว่าตอนนั้นหลับค่ะเลยไม่ถ่ายไว้
หน้าใสเวอร์อะค่ะ
สุดๆสวยไหม
ออร่านางฟ้ามันมาแล้วอะ
เออ อันนี้เราต้องรอหายบวมนะคะ เพราะว่า fat กำลังทำงานอย่างเต็มที่ น้องตุยยุยมากเลย เออ ตอนนี้มัน chipmunk มากเลยอะ แต่เนี่ยแหละก่อนเราจะสวยเราก็ต้องไป chipmunk ก่อน แล้วก็โบกรามด้วยนะคะ จะเต็มมาก คุณหมอก็คือแบบไม่ปล่อยให้เราไม่สวย
เวลาคุณสั่งสตาร์บัคคุณสั่ง
มี decoration เป็นแบบ Christmas ด้วย
cold brew ใช่ป่ะคุณจะเพิ่ม F อีกสอง
อันนี้ก็จะเป็นช่วงผลลัพธ์นะคะหลังจากการฉีดโบท็อกแล้วก็ meso fat ของเมย์จากที่ ไอ-HAUS CLINIC มาค่ะพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยหน้ามันก็ค่อยๆเข้าที่มากยิ่งขึ้นทำให้หลังจากนั้นเวลาไปอีเวนต์น่ะเวลาช่างภาพถ่ายรูปมาเมย์ได้รูปปุ๊บคือสามารถลงได้เลยเพราะมันสวยจบที่หลังกล้องไม่ต้องตุงหน้าแล้วค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่เฮ้ยรู้อย่างนี้กลับไปทำตั้งนานแล้วเพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เราสวยแล้วก็ออร่าวิ้งมากๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอะออร่าหายลองนะคะลองไปที่ ไอ-HAUS CLINIC ค่ะรับรองว่าทำไม่กี่อย่างทำไม่กี่ครั้งแต่รับรองว่าสวยจบในที่เดียวแน่นอนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ